สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้สอนการ เออ หาไอ้พวก ทำไปหาสวรรค์นะครับเรื่องนี้ กดดีๆนี่นะครับแป๊บนึง เฮ้ย กดผิด แป๊บนึงนะ เข้ามาเลย เข้ามา ก็กดเป็น เอ้ย จะขาผมไม่ นะ มันเป็นอะไรที่อยากกิน นี่คือ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ ไม่ใช่นี่นะ เอ็น พี ซี ตัวป่า อันนี้ไม่มี อันนี้ ที่เขาเสนอบ้านผม ขอให้ดูของ ของดีกว่า ดูของผมดิ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟ กดที่นี่กด เจสนะ แล้วกดเข้าไป กดตรงนี้ กดตรงนี้ มา นี่ไงโฮม เข้ามาแล้ว ไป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  ไม่เกือบตายแล้ว เอา ติด นะฮะติดอันนี้ผมอ่ะ ถึงแล้ว นี่แหละ ถึงแล้ว โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโทษต้องขออภัย ลืม จับจับอยู่ นี่คือบันไดอ่ะ นี่ผมไม่เอาบันไดนะ ผมเอาเอขึ้นอย่างเงี้ย นี่ก็คือผมบินได้แต่ ไม่ถึงนะ ครับ มามาถึงที่นี่เลย บนสวรรค์ไม่ได้มาให้สู้กับบอสอะไรนะครับ นี่นะครับไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอยู่ดีๆ เอ็น พี ซี มันเกิดอ่ะ มันทำไงไอ้พวกนี้มัน นี่ในกล่องนี้ไม่ค่อยมีอะไร แป๊บนึง มีแค่ประตูอันเดียว ก็ เดี๋ยวพาไป เฮ้ยแป๊บ เมื่อกี้ค้าง เดี๋ยวเว้ย แล้วก็ประตูทางนี้แป๊บนึงนะ เฮ้ย ขึ้นได้เฉยเลย เดี๋ยว รอสักพักนึงอาจจะมีมังกรออกมาฮะ นี่คุณไม่คุมเหรอ ตีมึงใช่ไหมตีมึงใช่ไหม ฮะฮะ ฮะ อย่าตีตี แม่งถืออยู่ เดี๋ยว ผมขอ ตัดไปสักพักนึง อ่ะกลับมาเมื่อกี้นะครับกดข้าง กว่าจะ โอ้ยเดี๋ยวไปปิดประตูบ้านก่อน นะ อ่ะโห ปึ้ม เอาใครที่อยากอยากรับชม ก็แบบว่า เดี๋ยวผมขอขุดอะไรก่อนสักพักนึง อ่ากี้แม่งขุด ของดีมา เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้นึกว่ามังกร มังกรไฟนี่ขอดว้าว นะ ช่วงนี้ไม่มีเวลาบ้าง เฮ้ยเชื่อติด ไปละ บาย นะคะ ครับ ไม่มีปีกอ่ะ ไม่มีปีกอ่ะ ทำไงดีโบ ทำไงดีบอ ไม่มีปีกอ่ะ ไม่เชื่อ ลองตีสักพักนึง เอ้ยดาว แล้วก็ขอลาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ถ้าไม่มีอะไรอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย นะครับ ห้ามห้ามลืมนะครับ ติดตามชมทุกวัน ทุกวันนะครับ เสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้น ครับ